ครับผม แม่สายในวันนี้นะพามาอีกครั้งหนึ่งผมตอนนี้ผมอยู่บนสะพานนะผม สองฝั่งนะฝั่งไทยกับฝั่งพม่า ช่วงที่ ต่อเนื่องตั้งแต่เกิดวิกฤตน้ำท่วมแม่สายผม ก็เห็นว่าเขาตอนนี้เขาจะเริ่มมีนะหน่วยงานองค์กร ทหารนะเข้ามา ทำเรียกว่าทำ กำแพงกั้นแม่น้ำอะไรประมาณนั้นที่เขาวางโครงการไว้นะโครงการระยะใหญ่ระยะยาวของเขานะผม แล้วก็ จะเห็นรถ เรียกว่ารถขุดรถตัก ของทางทหารนะผม ตรงนี้ ตอนนี้ฝั่งไทยตรงนั้นฝั่งพม่าพม่าก็เริ่มทำนะ พม่าก็เริ่มทำนะผม น้ำสายนี่ ขุ่นขักนะฮะตอนนี้เหมือนจะแห้งอยู่นะผมแห้งนะแห้ง อันนี้เป็นป้ายของเขาที่เขา บอกโครงการนะผม ตรงนี้แต่ก่อนเป็นร้านอาหารริมน้ำ น้ำสาย ตอนนี้ไม่เยอะนะ ว่าฝนยังตกไม่เยอะแต่ว่าน้ำขุ่นนะผม ตอนนี้เป็น รถทหารเขาเดี๋ยวดู ฝั่งพม่าก็มีพม่าก็ทำเหมือนกัน พม่าก็เริ่มขุดกำแพงนะผมขุดกำแพง ตอนนี้จะแวบมานะจะไปที่ไหนเดี๋ยวรอดูนะผม ตอนนี้มาหัวนี่ก่อน ฝั่งพม่าเนี่ย พม่าก็เริ่มก่อกำแพงนะผม เขาก่อนี่ จะว่าจะเข้ามาถึงแม่น้ำนะผม ไอ้สังเกตนะแต่ก่อนนี่น้ำสายมันอยู่ตรง โน่นนะมันกว้างนะตอนนี้เขาก่อมาตรงนี้ก็น้ำก็จะโค้งมาทาง ตรงนี้นะร้านของทางไทยนะผมแถวนี้น่าจะรื้อกันหมดนะร้านอาหารแถวนี้นะน่าจะนะ น่าจะนะผม ก็น้ำสายตัวนี้จะถือว่ายังแห้งนะ ถ้าสมัยก่อนช่วงสงกรานต์นี่น้ำสายจะใสสะอาดคนจะมาเล่นกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดครับผม เปลี่ยนแปลงกันไปหมด ดูสิพม่าเขา ก่อขั้นกำแพงนะผม กั้นใครกั้นมันนะฮะ ฝั่งใครฝั่งมันของไทยนี่กำลังเริ่มนะผม ไม่รู้เขาจะ ก็จะกั้นสูงอะไรประมาณไหนก็ยังไม่ทราบผมตอนนี้เขากำลังเริ่มตอนนี้ใต้สะพานผมที่เห็นนี่เป็นขี้โคลนนะตอนที่น้ำพัดพาไหลมาท่วมผมที่เห็นนี่เป็นขี้โคลนนะผม ตรงนี้นะ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นร้านอาหารเก่าๆนะแล้วก็ แถวนี้น่าจะโดน รื้อทิ้งนะฮะแล้วก็ทำจะสร้างเป็น กำแพงกั้นน้ำสองฝั่งต่างคนต่างกั้นกันไม่รู้ว่าน้ำสายนี่ต่อไปจะเป็นอะไรยังไงนะรอดูนะผม มันจะทุเราเบาบางลงว่าจะสาหัสสากรรจ์ก็ดูแล้วครับผม น้ำสายแห้ง นี่พม่านี่เครื่องจักรเขากำลังทำงานอยู่เห็นเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำออกนะ บนสลาห้าเมืองพามาแอวกัน ตอนนี้จะข้ามไปฝั่งพม่าอีกครั้งหนึ่งนะ ครับผม ตัวนี้เป็นใต้สะพานนะ พม่าเขาขุดใต้สะพานเขา ที่ของฝั่งพม่าผม มีรถแบ็คโฮรถตักรถขุดดินตรงนี้อยู่ ตอนนั้นเป็นลานจอดรถ ช่วงน้ำท่วมนี่ตรงนี้นี่ไปหมดแล้ว มิดหัวแถวนี้ถ้ามันท่วมนี่ เรื่องฝั่งไทย ตรงโน้นพระธาตุดอยเบาสกายวอล์ก ตรงโน้นถ้ำผาจม ตรงโน้นจะไปถ้ำผาจมนะขึ้นไปตรงโน้นนะผมเคยไปทำแถวหัวฝายนะแต่วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปนะผม มาดูนะก็ เขากั้นเสร็จก็น่าจะขุดลอกออกนะเพราะทรายมันอยู่ตรงกลางแม่น้ำสายไม่รู้ใครจะลอกเขาว่าจะลอกคลองลอกคลองก็ต้องมาลอกอีกครั้งหนึ่งทั้งทรายนะจะเห็นนะ กั้นเสร็จคงจะขุดทรายออก น่าจะนะถ้าไม่ขุดมันก็ตื้นเหมือนเดิมนะผมเนี่ยให้สังเกตเห็นนะแต่ที่กลางแม่น้ำสายเป็นกองทรายนะ แม่น้ำสายเหลือแค่นี้เล็กๆเนี่ย ถ้าต่างคนต่างกั้นแล้วไม่ขุดออกก็ มันก็ตื้นเขินเหมือนเดิมนะผม เพราะว่ามันเป็นทรายเป็นโคลนมาจากไหลทั้งเดินทางเหนือทาง เป็นภูเขาเป็นดอยลงมานะ ดูบรรยากาศรอบๆโนดฝั่งไทย ตอนนี้รถก็ช่วงหลังสงกรานต์วันที่10วันนี้วันที่18นะผม สงกรานต์ ตอนนี้ฝั่งพม่าเดี๋ยวจะไปแอบพม่านิดหน่อยนะไม่รู้จะเจออะไรมั่ง รอดูนะผมสลาห้าเมืองนะ ไหนๆก็ไหนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับผม